สวัสดีค่ะ มากินนะคะ แกงป่านะคะ มีไก่กับหมูนะคะ รวมกันนะคะ แล้วก็ผักรวมหลายชนิดนะคะ แล้วก็ข้าวซ้อมมือนะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะปลาหมึกทอดนะคะ เอามากินกันได้เลยนะจ๊ะวันนี้เราก็เป็นเมนูนะคะ แกงป่าไก่นะคะ เมนู ง่ายๆไม่ใส่กะทินะคะ มีสมุนไพรเยอะแยะอยู่ในนี้นะคะ กินแบบอร่อยๆนะคะพืชผักนะคะก็เป็นสมุนไพรอย่างดีนะคะ เรียกว่าพืชผักก็คือสมุนไพรค่ะ สมุนไพรอย่างดีนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ เราทำแบบจืดๆหน่อย วันนี้ผลก็มามืดเลย ปลาหมึกทอด นี่ค่ะมีทั้งหมูทั้งไก่เลยค่ะ ไก่มันมีน้อยใช่ไหมคะเราก็เพิ่มเนื้อหมูลงไปด้วยในแกงป่านี้นะคะ ใช้ใบกะเพรานะคะ กรอบๆค่ะ มันก็ไม่กรอบเท่าไหร่นะ ซื้อร้านคนละเจ้า กินกะทิมากก็ไม่ค่อยดี ก็กินเป็นทำเป็นแกงป่าเลย ใส่เครื่องเยอะๆนะคะ ใส่กระชาย หน่อไม้นะครับ ไม่ใช่หน่อไม้สดนะคะ หน่อไม้เอามาต้มเลยนะคะ มาต้มให้เขาสุกแล้วก็มาทำมาแกงป่า แกงเราทำเอง กินกับขนมจีนก็ได้นะคะ กินขนมจีนก็อร่อย ข้าวซ้อมมือนี่อร่อยนะคะ เขาเหนียวเหนียวเขาร่วนนะคะ เขาแก้เหน็บชาด้วยนะคะเนี่ยมันมีคุณค่านะคะ แก้โรคเหน็บชากินข้าวซ้อมมือนะคะ วิตามินสูงด้วย อร่อยค่ะหอมกินกับปลาหมึกเนี่ยหอมมาข้าวซ้อมมือ ขออภัยนะคะพัดลมมันร้อนมากค่ะ ฝนใกล้จะตกแล้ว พี่ขึ้นไปข้างบนนะคะดู เมฆดำน่าดู เราใส่เห็ดนะคะ เราใส่เห็ด แล้วก็ ใส่เห็ดนะคะ ใส่หน่อไม้ ใส่มะละกอนะคะ ของในตู้เย็น เราเอามารวมกันหมดแล้วมาหั่น แล้วเราก็ค่อยซื้อของใหม่ไม่งั้นนะเราไม่เก็บของในตู้เย็นทำนะคะ มันจะเน่า มันจะช้ำช้ำแล้วก็เน่า เราก็เอาเน่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็เอาไปลง ถังไอ้ต้นไม้นะคะ เป็นปุ๋ยนะคะ วัชพืชขึ้นดีมากเลยนะคะ เศษอาหารอะไรแล้วก็ไปนะรวมทับถมกันนะคะ ต้นเป็นอะไร วิตามินเป็นแคลเซียมอย่างหนึ่งนะคะทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามดีค่ะ อร่อย ใส่ใบกะเพรานะคะ มันจะได้มีกลิ่นหอมใส่กะเพราเยอะๆแกงป่านะคะ ใส่กะเพราเยอะๆ ทำแกงนี่นะคะ เราจะตักหม้อเล็กไว้หม้อหนึ่งนะคะ เราจะเอาไว้ใส่บาตรนะคะ เราจะแบ่งนะคะอาหารที่ใส่บาตร เพราะเรา พระเข้ามาแต่เช้านะคะ บางทีก็ 6:25 ครึ่งอ่ะ เราก็รีบทำแล้วเราก็แช่ช่องเอาไว้ค่ะ อร่อยค่ะมะละกอนะคะมะละกอ เอามาตำส้มตำเสร็จแล้วก็ที่เหลือเป็นแบบว่ามันสับยากแล้วเราก็มาแกง อร่อยไปเลยค่ะ ไม่เผ็ด เพราะเราทำไม่ให้เผ็ดนะคะ แกงป่ามันจะได้ สดง่ายไม่เผ็ดมาก น้องหมาเห่าอีกแล้ว ปลาหมึก ปลาหมึกทอดกรอบค่ะ อร่อยมากค่ะวันนี้ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขค่ะ เดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะทานอะไรดีค่ะ สวัสดีนะคะ